ก็อวดต้นนี้เลยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ มารดน้ำ แล้วก่อนหน้านี้ก็คือใส่ปุ๋ยเขาไว้ละ ทำไมดูใบ ไม่สวยใบลวกๆเนาะ เฮีย What happened น่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอ้ย อันนี้เอาออกได้เพราะว่า โต๊ะ นี่ เพราะว่าเขาไอตัวช่อที่เขาเกิดเนี่ย เขาใหญ่ละ เขาโตละ แน่ พอเกิดซ้อนแล้วมันไม่สวยเนาะ มันก็จะเหมือนแบบ นี่ไง อีกอันนึง ก็ ป้าเขาตัดหรือว่าป้าเขาริเด็ดแบบเราก็ไม่รู้เนี่ย แต่คงกินไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันน่าจะแก่ เพราะว่าถ้าแก่ก็คือมันจะเหนียวเหมือนกันนะ ตรง แกนเขาอะค่ะ อันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ ดูโล่งแล้ว แต่ว่าน่าจะต้องเด็ด ฝั่งนี้ด้วยไหม เพราะว่า อันเนี้ยเขาก็ นี่เห็นไหม เดี๋ยวรอให้เขา พอแล้วมั้ง พอแล้วแหละ เพราะว่า อ่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยที่ป้าบอกว่าป้าจะเลี้ยงอ่ะ ก็คือตรงนี้ เขาเริ่มโตละ อันนี้ได้แหละ ติดละ อันนี้ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าติดละ ไปปั่นดีไหม มันก็จะได้ไม่ต้องเคี้ยวกิน ตรง เส้นแกนเขา ส่วนพริกเมื่อวานก็เอาไปกิน มัน work มากเลยอะ เป็นพริกที่ดูค่ะ อวดก็คืออวดแบบไม่รู้สึกเบื่อเลย อย่าเบื่อเรานะ คือเราชอบอวดผัก ที่ตัวเองดูแลมากเลยอะค่ะ ดูเมื่อวานลืมเห็นเม็ดนี้ แล้วก็ข้างล่างก็สุกละ แดง ส้มละ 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 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เคลหยิกของเรา อยากพาไปดูที่เขาใหญ่มากเลยอะ ที่โรงแรมลาโคคอตไหม ชื่อ จำชื่อโรงแรมไม่ได้ เอ้ย อ่านไม่ออก อ่านอย่างไม่มั่นใจ ลาโคคอต พากวินไปเก็บไข่ไก่ แล้วก็สุดท้ายแม่ไปหลงรักเคล เคล เคลตรงนั้นเลยอะ คือน้องสวยมาก ไดโนคือแบบว่าสวยมากๆ ปูเล่ก็สวยมาก อันนี้มะเขือเทศ ขอความรู้นิดนึงได้ไหมคะ อยากรู้ว่ามะเขือเทศทำยังไงเขาถึงจะติดลูก เมื่อเช้าที่มารดน้ำผัก ส่วนตัวคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรเร่ง NPK ใช่ไหม สูตรเร่งลูกเขาหรือเปล่า เพราะว่าเคลเรากินใบ เราก็ซื้อบำรุงใบมา บำรุงใบ เออ ใช่ เราก็ต้อง อันนี้มันไม่ใช่ มันก็ต้องบำรุงลูกเขาเนาะ ส่วน เออ ใช่ เพราะว่าเรามีผักหลายอย่างที่จะต้องกินลูกเขา อย่างเช่นมะเขือ แล้วก็มะเขือเทศ ส่วนโหระพา ถือว่ารอดแล้วก็งาม แต่แมงลักที่ซื้อมาหลังก็คือโดนหนอนไปละ ไม่แฮปปี้กับหนอนเลยอ่ะ อันนี้เป็นเคลไดโนเดี๋ยวเราจะซื้อดินมากลบไว้ตรงนี้ เป็นที่พักดินของเรา แล้วก็อันนี้ก็คือที่พักดินเหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ป้าบอกว่าผ่านไปสัก2เดือน ดินเขาจะทรุด คือดินเขาจะลดลงไป เราก็มาเติมดินแล้วก็พรวนพรวนพรวนเขา กระเจี๊ยบ อันนี้ยังไม่ตะโกนเท่าไหร่ มะเขือก็ยังไม่ตะโกนนะ ก็ยังเป็นมะเขือมะเขืออยู่ แล้วก็อันนี้ อ๋อ จะโชว์อันนึงที่เอามาจากยโสของแม่สามี ก็คือกะเพราที่ทีแรกนึกว่าจะเหี่ยวแล้วก็จะตาย สรุป พอ3วัน 4วันเขาเริ่มฟื้นตัว แฮปปี้มาก คนปลูกก็คือคนเอามาดูแลต่อก็แฮปปี้มาก อันนี้ปูเล่ ปูเล่ที่เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดเชื้อราที่ใบ เราว่าเขาจะงามแบบที่เราเอาไอ้ต้นใหญ่มาเพื่อนๆจำได้ไหม ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราจะมีเราอวดปูเล่ต้นใหญ่ที่ซื้อมา 550 นั่นน่ะ แล้วก็มาดูถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดเชื้อราเขาน่าจะโตได้แบบนั้น แล้วก็อันนี้คลื่นช่าย คลื่นช่ายเนี่ยตอนกลางวันเขาจะราบไปกับพื้นเลย เพราะว่ามันแดดมาก เขาน่าจะไม่เหมาะกับพื้นที่ที่เป็นโล่งแจ้ง ไม่มีหลังคาให้ ส่วนสลัดเรารู้ว่าเพราะขมที่ขมน่าจะเกิดจากเขาแก่ ยายบอก อันนี้คุณแม่บอกมา อันนี้กระเจี๊ยบก็ยังไม่ได้เด็ดไป อันนั้นกระเจี๊ยบก็ยังไม่ติดลูกยังไม่มีลูกออกมา แล้วก็อันนี้ สะระแหน่ใบผักแมงดา เรา จะมีผลงานมาโชว์ว่ามันตาย อวดว่าเราปลูกไม่ได้ ปลูกไม่สำเร็จ แล้วก็ เอามาเสียบใหม่ให้ละ ตรงนี้ก็คือดูค่ะ อันนี้คือล็อตเก่าที่เอามาก่อนหน้านี้ ก็คือตายไปละ ตายไปแทบจะทุกเหลือเนี่ย อันนี้น่าจะพอได้อยู่ อันนี้น่าจะรอดอยู่ เรานึกว่าจะตายอ่ะ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่าเขาได้น้ำ เมื่อวานกลับมาก็ ออกมาดู เพราะว่ามันฝนไม่ถึงบ้านเราก็เลย อันนี้ต้นใหม่ มันจะมีแบบ อันนี้วัชพืชนะ ต้องคอยถอนออก มันจะมีต้นเก่า มันไม่เจริญงอกงามไปแล้วแหละ มันตายไปเลยอะค่ะ อันนี้ก็ตาย อันนี้ไม่รอด อันนี้ไม่รอดเหมือนกันแหละ เราว่า อันนี้ไม่สำเร็จ แต่ปลูกในกระถางอะสำเร็จ อันนี้แมงลัก แมงลักฝั่งนี้ แล้วก็เราปลูกในกระถางของด่าง ปรากฏด่างอยากเกิดจ้ะ ด่างอยากเกิดอีกแล้วกระถางเนี้ย อันนี้วัชพืช วัชพืชต้องถอน ถอนแล้วก็วางไว้ที่เดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัชพืชอ่อนๆ ก็จะให้มันเป็น ปุ๋ยเป็นอะไรอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยดูสิ ไม้ด่างเมื่อก่อนเขาไม่ได้น้ำ เขาก็จะเป็นหัวและไม่เน่าด้วยนะคะ อยู่ใต้ดินนี่แหละ อยู่ใต้กระถาง พอได้น้ำ เพราะว่าเราเริ่มมีความรู้สึกอยากปลูกผัก ด่างก็อยากเกิด ดูค่ะ แล้วก็ดู อันนี้จะโชว์อวดเลย อวดฝีมือการ ปลูกผักของตัวเอง การดูแล เฮ้ย ไม่ใช่เกือบ ดึง นี่ น้องอยู่นี่ <laughs> เกือบดึงน้องออกมา อันนี้วัชพืชเราต้อง เอาออก อุ๊ย อันนี้ก็ดึงน้อง อ่ะ ไม่รอดจ้ะ ไม่รอดจ้ะ เน่าจ้ะ ตรงนี้จ้ะ ไม่รอดจ้ะ อันนี้น่าจะรอดอยู่ก็คงจะเป็นหนึ่ง 2 3 4 5ที่รอดก็น่าจะมี5ต้นนะ5กอ เรียกเหมือนกันไหม กอเป็นภาษาอีสานไหมคะ5กอ ที่น่าจะรอดอยู่ อันเล็กๆก็เกิด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ขึ้นช่ายแมคโคร โอ้โห ปลูกได้ แล้วก็อันนี้ก็จะมาลุ้น ช่วยลุ้น ลุ้นช่วย <laughs> ลุ้นช่วยเลย เพราะว่าอันนี้เป็น อะไรนะคะ ใบชะพลู เอามาปลูกเพราะว่าอยากกินเมี่ยง เลย อันเนี้ยใบชะพลูบ้านยาย แล้วก็อันนั้นเป็น อะไรนะคะ ตะไคร้ แล้วก็อันนี้มีเคล เบบี้เคล 2กระถางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นเป็น บูเล่อีก3 หอย ตอนนี้โมกไม่หอมเลยเวลานี้ โมกจะหอมตอนเย็น โอเค ขอบคุณค่ะ